สวัสดีพี่น้องป้องปายไปสิพาไปเบิ่งแบ้
มันลงไปทำอะไรอะ มาดี
หรือแพะเนี่ยครับ ตรงนี้เป็นแหล่งน้ำครับผมอุดมสมบูรณ์ครับแถวบ้านผมเรียกทามครับผมนี่อำเภอพุตากเด้อจังหวัดหนองคายนี่ครับผม
ตัวน้อยเป็นตาหักแท้ เหมือนบิ๊กแบ็กเลย
พามาเบิ่งกระดุ้งใหญ่ครับ
เหมือนบิ๊กแบ็กเลย
นี่ เบิ่งเขาเจ้าตึกกระดุ้ง
เห็นไหม
นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับโอ้ยร่มรื่นครับบรรยากาศดี นะครับ พามาเบิ่งกระดุ้งใหญ่นะฮะเบิ่งเขาเจ้าตึกกระดุ้งขึ้นดูว่าเป็นจะสิได้หลายบ่ เบิ่งเด้อครับ นี่ขึ้นไปเรื่อยๆแต่เราบ่เห็นปลาดอกครับเพราะว่าพอดีมันลงเข้าไปในนั้นเลยครับ มันมีตัวไอ้เหมือน ใส่ปลานะครับอ่าพอมันเต็มมันเขาเจ้าก็เอาเรือไปใส่เอานะครับ วิถีแถวบ้านครับผม ประมงครับผมประมงน้ำจืดแถวบ้านผมเองครับผมเบิ่งครับ
ปลาเลยมีแต่น้ำอ่ะ
นี่ นี่แต่อันกระดุ้งใหญ่ๆเด้อพี่น้องนี่ อ่ะเป็นไงครับบรรยากาศดีบ่ น่ามาเที่ยวบ่โอ้ยหาย่างปลาเด้อสุดยอดสวัสดีครับ